คิดถึงแม่เหรอ ฮะ เป็นยังไง อาการเป็นไง ฮะ ทำไมเข้าไปแอบตรงนั้น ทำเป็นเป็นหงอยหงอย แม่ไม่อยู่นะพี่ๆดูอ๋อตายตายตาย แม่กลับบ้าน แม่กลับบ้านนะแม่นะนะนะอะไรนะ ดูน้องสิ น้องน้องคิดถึงแม่ คิดถึงแม่ขึ้นมา คิดถึงแม่ไง เดี๋ยววันเสาร์แม่ก็มาแล้ว รอหน่อยไม่ได้ไง เดี๋ยวแม่ก็มาวันเสาร์อะ อาการเป็นไง ไหนบอกมาสิ มันเป็นยังไง เดี๋ยวแม่ก็มาวันเสาร์
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแม่ก็มานะคะข้าวตอก
โอ้ เป็นตาสงสาร ดูสิ มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอข้าวตอกมันต้อง acting ขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ มันต้องทำหน้าตา acting ขนาดนั้นเลยเหรอ ดูพี่ก็นอนเฝ้านะ นอนเฝ้าน้อง ฮะ มันเป็นยังไง <laughs> หน้าตาแล้วห้อยเลยนะ ว่าคนไม่มีแม่ เดี๋ยวเขาก็กลับมา ออกมาเร็ว เดี๋ยว <laughs> ตอก มึงต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ มึงก็ acting เกิน ออกมา เดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้วเด้ ออกมาเร็ว เป็นอะไร ฮะ เขาไม่อยู่นะ เดี๋ยวเขาก็กลับมา นะ นานแมงวันตอมดัง แมงวันตอมดังอะนะ ออกมาเร็ว เดี๋ยวเขาก็มาแล้ววันเสาร์เนี่ย เดี๋ยวแม่ก็มาเร็วๆ มันเน่าแล้วนะแมงวันตอมอะนะมันเน่าแล้วเด้นะ ออกมาเร็วๆ อะไรอาวอน acting อะไรขนาดนั้นเนี่ย ออกมาเร็ว เดี๋ยวแม่ก็มา ออกมาเร็ว ไม่ต้อง acting ก็ได้ ออกมาเร็ว เดี๋ยวแม่ก็มาแล้ว มาออกมา ออกมาเร็ว มา เดี๋ยวแม่ก็มา เดี๋ยววันเสาร์เขาก็มาแล้วเด้ ออกมา ไม่ต้องงอนอะไรแค่ขนาดนั้น เร็วออกมา เร็วออกมา ออกมา ไปหาติ๊กติ๊กเร็ว ไป ไปหาติ๊กติ๊กงั้นน่ะ เร็วๆออกมา ออกมาเร็ว เดี๋ยวแม่ก็มา ออกมา ออกมาเร็วๆ เร็วๆ เร็วออกมา เร็วออกมาเร็วออกมาออกมา ออกมาเร็ว ไปไปไปหาติ๊กติ๊กไป เดี๋ยวแม่ก็มาเร็วเร็วออกมาเร็ว ออกมาครับ